นี่ค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมดของเรา ที่จะทำ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ผัดวุ้นเส้นแหนมกระดูกหมู อันนี้ที่เราทอดไปเมื่อกี้ กระดูกหมูอ่อนๆเลยไหมขาวๆเลย ก็เครื่องปรุง อันนี้เต้าหู้ เออไม่ใช่เต้าหู้เขาเรียกอะไรนะ สาหร่าย สาหร่ายที่ใส่ต้มจืดอะค่ะ เอาไปผิงไฟให้มันหอมๆก่อนนะ แล้วค่อยเอามาใส่ นี่ก็มีวุ้นเส้น มีไข่ มีเห็ดหูหนู มีต้นกระเทียมญี่ปุ่น หน่อไม้ พริกหวานๆ หอมใหญ่ มะเขือเทศ กระเทียม โอเค เราไปทำกันเลย สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว วันนี้จะทำอะไรกิน วันนี้จะทำ เอ่อ ผัดวุ้นเส้นใส่แหนมกระดูกหมูอ่อน ถ้าทำกระดูกหมูอ่อนไว้ มีกระดูกหมูอ่อนวันนั้น โอเค ได้สี่ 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 สี่ก้อน สี่ สี่ห่อใหญ่ๆ เป็นราคานี้ทำเมื่อวันที่เท่าไหร่ ทำเมื่อวันที่ อ่ะ วันที่หาย สึกวันที่ อ่ะ นี่ไง วันที่ยี่สิบหก ทำวันที่ยี่สิบหก เดือน เดือนสอง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หนึ่ง สอง วันนี้วันที่สอง วันนี้เข้าวันที่สี่ กำลัง กำลังเปรี้ยว เราจะทำเอามาสักห่อหนึ่ง เห็นไหมน้ำเขาออก เวลา <laughs> เวลาวางอ่ะ มีช้อน เออ มีส้อม มีส้อมวางอยู่ข้างล่าง ให้น้ำเขาหยด น้ำที่อยู่ในพลาสติกเนี่ย เพราะว่าเราใช้ ไอ้นั่นไง ใช้ที่เขาซินอาหารน่ะ แผ่น แผ่นฟิล์มน่ะ น้ำเขาก็จะได้หยดลง อันนี้ก็เปรี้ยวพอดี เอามาห่อนึง แป๊บนึง เดี๋ยวที่เหลือจะเอาเข้าตู้เย็นละ เอามาห่อนึง เดี๋ยวนะคะ ขอแกะให้ดู ขอแกะให้ดูเลย ตัดพลาสติกออก อันนี้ไม่มีสารปรุงแต่งอะไรนะคะ มีแต่ข้าวกับเกลือ แล้วก็น้ำตาลนิดนึง กับกระเทียม เดี๋ยวดมดิ อู้หอมค่ะ หอมกระเทียม เปรี้ยวไหม แตะลิ้นดู อืม เปรี้ยวค่ะ อันเนี้ย เดี๋ยวเราจะเอาไป ทอดก่อนเนาะ แล้วเราก็จะมาทำผัดวุ้นเส้น ใส่เนี่ยใส่กระดูกหมูเรานี่แหละ อืมหอม หอมมาก หอมกำลังน่ากินเลย โอเค เดี๋ยวล้างมือก่อน เดี๋ยวไปทอดกันเนาะ โอเค ก่อนจะเอาไปทอดเราจะคลุกแป้งเขานิดนึง คลุกแป้งแป้งทอดกรอบนี่แหละค่ะแป้งเนี่ย แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบ อันนี้ใช่เลยอ่ะโกกิ แป้งทอดกรอบโกกิธรรมดาธรรมดา ฝรั่งได้กินแหนมแล้วตกใจแน่เลย <laughs> โอเค ไปล้างมือก่อนเนาะเดี๋ยวไปทอดกัน มาค่ะ น้ำมันน้ำมันกลางๆไม่ร้อนมากไม่ ไม่เย็นมาก น้ำ นี่ แยกเขาด้วยนะเป็นชิ้นๆเนี่ย มันจะได้ กรอบๆทั่วๆกัน ทอดกับหม้อ ทอดกับกระทะมัน เขาเรียกอะไรนะ มันเปลืองน้ำมันใช้น้ำมันเยอะ เพราะน้ำมันเราทอดแล้วเราเดี๋ยวเราก็ต้องเอาทิ้งละเราก็จะไม่ใช้ละ ใช้ครั้ง เราก็ทิ้งละ ข้าวสุกแล้วเปิดไฟอีกนิดนึงอ่ะ ทอดไฟอ่อนๆข้าวมันจะได้ไม่ไหม้ ทอดให้สีเหลืองๆนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะตอนที่มันเหลืองเสร็จแล้ว ได้แล้วค่ะ อุ้ยอุ้ยปิดไฟแล้วนะ เอาออกจากเตาได้เลย ปิดไฟ yes ตะแกรงมา ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนเนาะ ปุ๊บ นี่ น่ากินไหมคะทุกคน เสร็จแล้วแหนมทอดของเรา สีกำลังน่ากิน เอามาพักไว้ในนี้ โอเค อันนี้เอาออก อันนี้เป็นพวกกระเทียมกับข้าว ใครไม่รังเกียจก็กินได้อันนี้ กระเทียมกับข้าว โอเค เริ่มแล้วนะ ใส่น้ำมัน ใส่ กระเทียม แอบชิมก่อน อืม อร่อยเชียว อืม เปรี้ยวกำลังดี เขี่ยกระเทียมมาอีกกระทะข้างหนึ่ง นี่ใส่ไข่ก่อน ถ้าอยากให้ไข่มันเป็นริมๆสวยๆ โอเค ตามด้วยเห็ดหูหนู เห็ดหูหนู หูแมว หอมใหญ่ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะของพวกนี้แล้วแต่ชอบค่ะ ใส่ต้นกระเทียม แตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ <laughs> อ่ะแล้วก็ใส่ วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้น พอใส่วุ้นเส้นเสร็จแล้วก็เหยาะน้ำนิดนึง ให้วุ้นเส้นเขานุ่ม ใส่วุ้นเส้นให้น้ำเอ้ยใส่น้ำ เหยาะลงไปนิดนึงให้น้ำ แล้วใส่หน่อไม้ ใส่พริก มะเขือเทศเราจะใส่ทีหลังอันนี้สุกง่าย เห็นไหมแค่นี้ก็น่ากินแล้ว อาหารบ้านๆง่ายๆใส่น้ำอีกหน่อยนึงสิ ไม่แห้งไป วุ้นเส้นอืดกินหมด ให้มันกรุบกรุบกรุบนิดนึงเนาะ อ่า สไตล์ให้สไตล์มัน อุ้ยแม่หก ใส่ผงปรุงรส ไก่เจ ไก่เจ ไม่เจไม่รู้เจกินป่ะ ซีอิ๊วขาว โอ้ยเปิดยากจัง ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนิดหน่อย พริกไทยนิดหน่อย แล้วก็ ซอสเห็ดหอม อืมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแหละ ใส่เข้าไป ชิมเอา ชอบกินรสชาติไหนก็ชิมเอา เราก็จะใส่อันนี้แล้วนะ ใส่ ชอบกินสาหร่ายไงใส่สาหร่ายด้วย ชิบใส่เข้าไป เติมน้ำด้วยอีก ชิมสิ อืม รสชาติได้แล้ว ใส่มะเขือเทศ ใส่แหนมที่เรา ทอดไปแล้ว อืม แค่นี้ก็สุกแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ โอเค ปิดไฟแล้วนะ เดี๋ยวไปดูตอนมันอยู่ในจาน สวยๆ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นานอยู่ในจานละ อร่อยมาก ลองทำดูนะ มันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆของแหนม แล้วก็มันเข้ากับพวกผักพอดี ผักกับวุ้นเส้นพอดี มันไม่กร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ ลองทำดู อืม ไปก่อนนะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ